สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สี่ห้าสาม มานำเสนอหนึ่งคันครับ แอล สี่ห้าสาม ที ตัวนี้มีใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีโรตารี่ด้านหลังให้หนึ่งอันนะครับนะ ครับ ราคาไม่แพงครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลยครับ ตัวนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ มีตัวโรตารี่หลังให้หนึ่งอันนะครับนะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ก็มีรอยปั่นนิดๆหน่อยๆครับไม่มากนะครับตัวนี้ครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับคันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ครับสภาพสวยๆเลย เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรครับครับยังมีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยห้าสิบคันครับราคาไม่แพงทั้งนั้นนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นี่ก็ สี่แสนห้าหมื่น ครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ก็ สี่แสนสามหมื่น ครับ ครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ติดง่ายครับ โรตารี่ครับไวครับด้านหน้าก็ไวครับ ไปเลย สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ถอยหลังมา โรตารี่เมตรแปดสิบนะครับคันนี้ครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ